ช่วงร้านนี้ต้องชิมไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
เฮียซ้งตีตายวันนี้พ่อลูกเล่งหงครับจะพาท่านผู้ชมครับมารู้จักกับร้านอร่อยเช่นเคยนะครับแต่ร้านที่เราจะแนะนำวันนี้ครับนิกเล่งหงครับเขาเป็นคนแนะนำครับชื่อว่าร้านอะไรครับนี่ครับ
ตีตาย ครับ บี เอช ซี Chicken นะครับผมตั้งอยู่ที่ชั้นสองสยามเซ็นเตอร์ครับเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงถึง สี่ทุ่มนั่นเองนะฮะร้านนี้ครับเป็นไก่ทอดกว่า ยี่สิบ ปีแล้วครับการันตีความอร่อยด้วยสาขามากกว่า สองพันห้าร้อย สาขาทั่วประเทศเกาหลีครับครองแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศเกาหลีครับและได้ขึ้นแท่นนะครับเป็นแบรนด์ number one brand power หรือว่าแบรนด์ที่ทรงพลังสูงสุดอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผมและเมนูที่จะมาแนะนำในวันนี้รับรองได้ว่ากรอบฉ่ำแน่นอนฮะนั่นก็คือเมนูนี่เลยครับ Macho King นั่นเองเป็นไก่ทอดเคลือบซอสซีอิ๊วเกาหลีครับผมและยังมีซอสน้ำผึ้งครับโรยมาด้วยพริกแล้วก็กระเทียมอีกด้วยนะฮะทานคู่กับข้าวเปล่าหรือว่าข้าวเหนียวเนี่ยก็รับรองว่าอร่อยลงตัวสุดๆเลยครับ
อืม อือหือ ดีป่ะ
อืม
อย่างที่บอกว่ามันมีซอสน้ำผึ้งนะแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็นซอสเกาหลี
ใช่
รวมอยู่ด้วย
แต่ว่าอยากจะชมนิดนึงว่าความเป็นเกาหลีเนี่ยความเผ็ดของเขาเนี่ยก็ไม่ได้เผ็ดแบบไทยเขาก็ยังคงใส่พริกเข้าไป
ยังไม่เผ็ดมากไม่เผ็ดมาก
ใช่ใส่พริกเข้าไปเนี่ยให้รู้สึกว่าทานแล้ว มีกลิ่นของพริก
ใช่
แต่ก็ออกหวานหวานหน่อยไม่ได้หนักมากแล้วก็จะมีกลิ่นอายพวกกระเทียมต่างๆเป็นเครื่องเทศนะอร่อยเลยครับ
อืม ครับผม ไปที่อีกหนึ่งเมนูนี้ไก่ทอดโรสโกคิงครับผม
ฮะ ครับผมเป็นไก่ทอดเคลือบมาด้วยซอสเกาหลีนะฮะแล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะฮะมีกระเทียมเมนูนี้เนี่ยเหมาะสำหรับน้องๆหนูๆเด็กน้อยจัดได้เลย อ๋อนี่รสแบบของเกาหลีเลย
เออคล้ายๆนี่เวลาเราไปเมียงดงอ่ะ
หวานหวานอืมใช่แล้วก็เป็นซอสเหมือนคาราเมลคาราเมลหน่อยนะสิ่งหนึ่งที่อยากจะชมตัวเนื้อไก่ของเขา
อืม
มีความนุ่มนะเข้ากับตัวหนังได้ดีไม่มีความมันเยอะถือว่าแจ๋วเลยต่อไปเป็นเมนูนี้ครับปะปูลิงชีสบอลนั่นเองเมนูนี้นะครับจัดอยู่ในอาหารทานเล่นครับมีความกรอบของแป้งมันหวานนะฮะที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีเลยทุกท่านกรอบนอกนุ่มในฮะไส้ชีสด้านในเนี่ยฉ่ำมากๆเลยปรุงรสด้วยปูลิงเคิลนั่นเองนะฮะเป็นสายชีสบอลเนี่ยบอกเลยฮะเมนูนี้คุณเนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับว้าว
ท่านผู้ชมครับวันนี้แนะนำร้านนี้แหมของอร่อยร้านนี้ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวเราพักโฆษณาสักครู่อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ
มีเยอะ ใช่ฮะ
มาดูว่าถ้ามาที่ร้านไหนนี้ต้องสั่งเมนูอะไรมากินไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตาย
กลับมาเอาล่ะกันต่อกับช่วงเฮียซ้งตีตายครับวันนี้เราแนะนำอาหารสไตล์เกาหลีอันยองฮาเซโย
ตีตาย ใช
วัน่นี้แนะนำโดยนิกนะครับร้านชื่ออะไรครับนิกครับ
ใช่ครับร้านนี้ชื่อว่า บี เอช ซี Chicken นั่นเองนะฮะมีกว่า สองพันห้าร้อย สาขาที่ประเทศเกาหลีแล้วครับทุกท่านตอนนี้เนี่ยมาเปิดที่ไทยกว่า สี่ สาขาแล้วสาขาที่เราพามาในวันนี้ครับตั้งอยู่ที่ชั้นสองสยามเซ็นเตอร์เปิดบริการทุกวันฮะตั้งแต่เวลา สิบโมงถึง สี่ทุ่มเลยครับและที่สำคัญฮะนี่ก็มีโปรแกรมดีๆนะครับมาให้แฟนคลับของเราเนี่ยสามารถไปใช้บริการได้แบบฟรีๆจาก Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์รอท้ายเบรกนี้ครับรับรองว่าได้ไปใช้แบบฟรีๆแน่นอน
และมาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้
อืม
ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายกับเมนูไก่ทอดรสปูลิงเคิลนั่นเองครับ
ตีตาย ไก่ทอดกรอบๆโรยมาด้วยผงปูริงเคิลครับซึ่งเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยนะฮะมีส่วนผสมของชีสหัวหอมกระเทียมทานคู่กับซอสปูลิงได้เลยนะฮะ อืมเฮ้ยปูลิงที่เขา โรยมาด้านนอกเนี่ยมันจะมีความแบบชีสชีสมันจะมีความหวานหวานรสชาติเนี่ยบอกเลยนะว่าถูกใจน้องๆหนูๆแน่นอน
ต้องมาลองนะ
มาลองเลยแล้วก็ยังมีเมนูของทางร้านเนี่ยบอกเลยว่าเด็ดครับแล้วก็ขายดีมากๆเลยครับเป็นเมนูพิเศษที่มีขายเฉพาะแค่ประเทศไทยเท่านั้นกับเมนูแรกคือ
เมนูปูลิงหนังไก่ทอด crispy ครับผมนิก
เมนูที่สองครับเป็นปูลิงเอ็นข้อไก่ทอด crispy นั่นเองครับ
และอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีครับโลเซ่ต็อกบ็อกกีครับผม
และปิดท้ายด้วยข้าวผัดอเมริกัน บี เอช ซี นั่นเองครับ
บอกเลยว่านิกพามาวันนี้ชอบมากและบอกว่าได้เปิดโลกทัศน์ในการกินไก่ทอดด้วยนะครับ
ครับผม
ถ้ามาที่ร้านแห่งนี้ต้องสั่งเมนูนี้มากินให้ได้ไม่งั้นเฮียซ้ง
ตีตาย
กับเมนูที่ชื่อว่าไก่ทอดรสปูลิงเคิลนั่นเองครับผม
ใช่ฮะโปรโมชั่นสำหรับแฟนรายการนะครับคุณชมรายการเราอยู่ตอนนี้ฮะให้หยิบโทรศัพท์ตัวเองขึ้นมาครับถ่ายภาพนะฮะที่กำลังขึ้นหน้าจอหรือ on air อยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับแล้วก็นำมายื่นให้ทางร้านดูครับแจ้งว่ามาจากรายการกินเที่ยว อะราว เดอะ เวิลด์ นะครับรับฟรีทันทีฮะเฟรนช์ฟรายมูลค่า แปดสิบเก้า บาทนะฮะสามารถไปใช้ได้ที่หน้าร้านทั้ง สี่ สาขาเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ อิ่มอร่อยขนาดนี้นะครับ จะขาดผู้ใหญ่ใจดีไปก็ไม่ได้เลยฮะ Princess Wellness Center สาขาทาวน์อินทาวน์ครับ ผู้ให้บริการด้านความงามกว่า สามสิบ ปีกับโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายด้วย oxygen therapy นั่นเองนะครับสำหรับผู้โชคดี สิบ ท่านแรกนะฮะ ทดลองไปใช้ได้แบบฟรี ๆ เลยนะครับ ง่าย ๆ ครับ เพียงจองคอร์สนะฮะ หรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ รายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอดครับ at around the world นะครับ หรือว่าสแกน คิว อาร์ code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็ได้นะครับ สามารถไปใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ
และก็ต้องขอขอบคุณครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีทั้งแบบ original และสูตรขิงผง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ไปที่ Herbal House underscore official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House TikTok search ไปเลยครับ Herbal House ครับผม
อร่อยขนาดนี้ครับ
พ่อลูกเล่งหงขอมอบป้ายการันตีความอร่อย ร้านนี้ต้องชิม ไม่งั้นเฮียซ้งตีตาย
ตีตาย
เมนูหลากหลายอาหารคุณภาพดี ทางรายการเนี่ยก็ต้องขอมอบชาตามือให้กับทางร้านไปเลยนะฮะ และถ้าเห็นป้ายเฮียซ้งตีตายแปะอยู่ที่ไหน อย่าลืมเข้าไปลิ้มลองความอร่อยกันให้ได้ ไม่งั้นเฮียซ้งตีตายนะครับ
กินเที่ยว around the world กินเที่ยว around the world.